สบายดีสบายดีเมื่อน,นี้ค่ะพระเจ้าจะมาแนะนําเกี่ยวกับวิธีการลึบห้องว่างที่อยู่ใน Microsoft Excel ออกโดยลึบบัดเดียวเลยเนาะโดยปกติแล้วถ้ามันมีห้องว่างมันมีเราก็จะคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการลึบเมนบบหลังจากนั้นคลิกขวารวกดดีลทแบบนี้ม็นบอลึบไปเทือกห้องเทือกห้องเนาะแต่ว่าเมื่อน,นี้ยค่ะพระเจ้าจะมาแนะนําเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่าให้มันแล้วมันจะลึบบัดเดียวโดยที่บรทาลึบเทือกละห้องเทือกละห้องเนาะเพราะว่าถ้าเัามีข้อมูลหลายมันจะให้เา เราลุงแล้วก็เสียเวลาในการลึบทาละห้องหันนะฉะนั้นมาเบิ่งวิธีการลืบนํากันเลยก็คือทาสีความเอาตาตารางทั้งเมื่อที่เราต้องการลืบหลังจากนั้นกด F5 ที่เป็นคีย์บอร์ดเลือกสเปเชียลเลือกแรงหลังจากนั้นกดโอเคเลยกดโอเคแล้วมันจะคุมดําห้องที่วางเปล่าหันนะมันจะทาสีเอาห้องที่ว่างเปล่าหลังจากนั้นให้เฮากดคอนโทรลแล้วกดเครื่องหมายลบที่เป็นคีย์บอร์ดเนาะกดคอนโทรลค้างไว้แล้วกดเครื่องหมายลบแบบนี้มันจะโอกแบบนี้ มาแล้วกดติ๊กใส่ e n t ท r row แล้วก็กดโอเคมันก็จะลืมให้เฮาทั้งหมดเลยหนะแบบนี้ผ่านการลืมห้องว่างของเฮาก็ได้สําเร็จแล้วหากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ท่านแชร์แล้วก็แท็กหากคนที่ท่านฮักได้เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ให้แก่กันและกันขอขอบใจหลายๆ